สวัสดีครับ วันนี้ผมมี พระราชกรณียกิจทางด้านวิศวกรรมสื่อสาร มานำเสนอครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสนพระหฤทัยการสื่อสารด้วยวิทยุอย่างจริงจัง ในพุทธศักราช 2511 และได้ทรงศึกษาหาความรู้ด้วยพระองค์เอง โดยทรงไต่ถาม ผู้มีความรู้ด้านนี้และทรงทดลองอุปกรณ์วิทยุต่างๆ พร้อมๆกันไป เริ่มต้นจากเครื่องรับส่งวิทยุแบบกระเป๋าหิ้ว FM 5 ซึ่งกองสื่อสารตำรวจ ได้ทูลเกล้าถวายให้ทรงใช้ร่วม2เครื่อง พร้อมด้วยสมุดประมวลสัญญาณประจำพระองค์ เพื่อการติดต่อทางวิทยุ พระองค์ได้ทรงซ่อมแซมและปรับแต่งเครื่องวิทยุนี้ ด้วยพระองค์เอง ทรงทดลอง และพระราชทานกระแสพระราชดำริเกี่ยวกับสายส่งสัญญาณ และสายอากาศวิทยุแบบต่างๆที่มีประสิทธิภาพสูง ให้แก่ผู้ที่เกี่ยวข้อง รับไปพิจารณาศึกษาทางด้านวิชาการและทดลองทำขึ้นใช้งาน ผลจากนี้ทำให้มีการปรับปรุงระบบสื่อสารของทางราชการจนได้มีสมรรถนะสูง นอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังทรงทดลองรับส่งวิทยุทางไกลระหว่างกรุงเทพกับหัวหิน ทรงสังเกต ปรากฏการณ์ต่างๆในระบบสื่อสารที่มีผลเสียต่อการรับส่งวิทยุเช่น การจางหายของสัญญาณวิทยุ และการรบกวนกันระหว่างคลื่นจากสายอากาศที่อยู่ใกล้กัน เป็นผลให้มีการปรับปรุงแก้ไขจนระบบสื่อสารของทางราชการสามารถใช้งานได้ผลดีกว่าเดิม ในระยะแรกเริ่มแรก ที่มีการสื่อสารทางวิทยุระหว่างหน่วยงานของทางราชการนั้น การประสานงานก็ยังไม่ดีพอ เพราะประสิทธิภาพในการสื่อสารยังต่ำอยู่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำริ ถึงข้อบกพร่องนี้ ทางกรมตำรวจจึงได้ดำเนินการแก้ไขโดยจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการสื่อสารร่วมชื่อศูนย์ลานนา ขึ้นให้ทหารตำรวจและพลเรือนทุกหน่วยเราที่ ปฏิบัติหน้าที่ถวายการอารักขา ได้ใช้ความถี่ในการรับส่งวิทยุร่วมกันในเครือข่ายสื่อสารเดียวกัน เป็นผลให้มีการประสานงานกันดีขึ้นและติดต่อสื่อสารกันได้สะดวกขึ้น พระราชดำริอีกประการหนึ่ง ที่ได้พระราชทานให้ผู้ที่เกี่ยวข้องนำไปพิจารณาดำเนินการก็คือ ทำอย่างไร จึงจะสามารถติดต่อสื่อสารกันระหว่างจุดที่อยู่ห่างไกลกันมากๆเช่นเชียงใหม่กับกรุงเทพ ได้โดยใช้เครื่องรับส่งวิทยุขนาดเล็กแบบถือติดตัว พระราชดำรินี้เป็นแรงผลักดันให้มีการจัดตั้งระบบวิทยุ ถ่ายทอดผ่านเครือข่ายโทรคมนาคมขององค์กรโทรศัพท์ ขององค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยขึ้น โดยมีสถานีถ่ายทอดที่เชียงใหม่และกรุงเทพ แห่งละหนึ่งสถานี ซึ่งก็นับเป็นผลสำเร็จประการหนึ่งในการพัฒนาระบบสื่อสารของประเทศ และช่วยให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีความสะดวกในการบำเพ็ญ พระราชกรณียกิจ เพราะสามารถติดต่อสื่อสารจากที่ห่างไกลได้โดย ใช้เพียงเครื่องรับส่งวิทยุขนาดเล็ก ขอจบการนำเสนอเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ